ไกลเดี๋ยวประสานงานยาก
ใช่
ใช่
เมื่อกี้ไปคุยไว้แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลองให้ฟัง
อันนี้คู่แข่งไหวชาละวันนี่แววชาละวัน
ออกออกมาแล้วจ้า
อ๋อแล้ว สะบัดธงลงน้ำเสียงบีบตาดังกันสนั่นลั่นสนามลงว่าดูว่าในเขตวังกุ้งในเขตวังกุ้งต้องสะดุ้งโหยงไว้เมื่อแล้วแล้วสักดาประกาศสักดาได้หรือไม่เมื่อสิริชัยสิริชัยฮึดสู้สิริชัยฮึดสู้เพชรศักดาไว้เพชรศักดาจะหนีหนีไม่พ้นแล้วสิริชัยจะแซงแซงได้ไม่ได้
เอาละเว้ยอาชีพหนึ่งหมื่นบาทสิริชัยจ่าแดงในหัวไล่ตามทีมงานไม่ธรรมดาตอนนี้สิริชัยไล่เปรียบอยู่เพชรศักดาไล่บี้ศักดาจะแซงศักดา
จัดไป
ศักดา
จัดไป
ศักดาศักดา
จัดไป จัดไป
ศักดา
จัดไป
ศักดา
จัดไป
เอา
เป็นชัย
หมื่นหนึ่งได้หรือไม่ หนึ่งหมื่นได้หรือไม่
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เลยที่อยู่ร่องน้ำ ร่องน้ำ ร่องน้ำ น้ำเงินครับสิริชัยนาวากูดีตายเป็นเรือชนะสิริชัยนาวากูดีตายเป็นเรือชนะครับพี่น้อง